สวัสดีครับวันนี้มาพบกันนะครับกับ charger นะครับ HOTA นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ของใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ที่เพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึง นะครับของเดิมก็จะมาเป็นเวอร์ชัน 1.0.1 นะครับ เราก็จะมาอัปเดตเฟิร์มแวร์กันนะครับ ซึ่ง ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ HOTA เว็บเนี้ยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะครับให้ตรงรุ่นนะครับ ของผมมันเป็น D6 นะฮะ เราก็ไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มานะครับ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ HT Loader นะครับ อย่าลืมโหลดมาด้วยนะครับ โหลดมาแล้วเราก็ทำการระเบิด zip ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ นะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คือ ขั้นต้น เปิดตัว bootloader ขึ้นมาก่อนนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ถูกไหมครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกไฟล์ นะครับ ไฟล์ที่เราจะอัปเดตนะครับ มารอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วดึง power อย่างนี้นะครับ ที่ชาร์จเสียบ USB ค้างไว้ กดปุ่ม power นะครับ กดปุ่ม channel นะครับ แล้วก็เสียบ ปุ๊บ มันจะร้องนะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตเลย นะครับ นี่นะครับ เวอร์ชันใหม่จะเป็น 1.0.38 นะครับเรียบร้อย success นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มาดูที่ charger เรานะครับ ดู info นะครับ ซอฟต์แวร์ เป็น 1.0.38 ครับ ใหม่แล้ว นะครับ ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมก็หน้าตาก็จะเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า เรื่องของ การชาร์จอาจจะเสถียรขึ้นดีขึ้นนะครับ ซึ่งของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่เขามีให้อัปเดตเราก็อัพไป นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับในการอัปเดตตัว HOTA D6 Dual นะครับ ตัวนี้ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ครับ เมื่อสักครู่ที่ผมลงไปนะครับ มันเป็นเวอร์ชัน1.0.38 นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งเดิมทีแล้วอ่ะ ที่ชาร์จผมมันมาเป็นเวอร์ชัน14 40 นะครับ ดันเอา 38 ลงไปนะครับ ซึ่งมันเก่ากว่านะครับ ผมก็เลยเอาของตัว D6 Pro มาลงเลยนะครับ นี่ เป็นเวอร์ชัน.44 นะครับ เพราะว่าผมไปหาตัวที่มันเป็น 40 ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอา 44 มาลงซะเลย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการอัปเดต